นั่นก็คือบรรดาค่าใช้จ่ายต่าง
จับมือสู้โควิด สิบเก้า วันนี้เราคุยกับคุณปวีรัตน์เทวอักษรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ.วิลล่าคุณาลัยตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ คุณปวีรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุยกันเรื่องแวดวงอสังหาริมทรัพย์ค่ะว่าปรับตัวกันอย่างไรบ้างในช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า สำหรับวิลล่าคุณาลัยเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับวิลล่าคุณาลัยเองก็ต้องปรับตัวมากเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
โรคระบาดตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนกรุงเทพแล้วก็คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ปริมณฑลเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเราเราต้องเตรียมสมมุติฐานไว้ในหลากหลายรูปแบบเลยไหมครับเพราะว่าเรายังไม่มีใครรู้เลยว่า
จะจบเมื่อไหร่
สถานการณ์แบบนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่มันจะกลับมาฟื้นตัวเมื่อไหร่วิลล่าคุณาลัยวางแนวทางไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะต้องเรียนว่าวิลล่าคุณาลัยเองเนี่ยเราก็เตรียมการกันมาค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเมื่อปลายปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
นะคะซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวทางเศรษฐกิจที่เริ่มถดถอยมีตัวเลขต่างๆที่เราต้องระมัดระวัง
อืม
นี่พอต้นปีเราเจอเหตุการณ์นี้เข้ามามันเหมือนกับในช่วงเวลาตรงนั้นเป็นการตัดสินใจท่ามกลางความเวิ้งว้างนะคะเพราะว่า
ครับ
ตอนต้นเดือนมีนาคมก็คือไม่มีข้อมูลอะไรที่จะ
ใช่ใช่
ที่จะชัดเจนใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทางบริษัทก็เลยได้ตัดสินใจใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารท่ามกลาง วิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องของ
อืม
worst case scenario ค่ะก็คือ
ค่ะ
ตัดสินใจไปเลยว่าแย่ที่สุดสถานการณ์จะอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับตัวทันทีจากตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเล่าให้ฟังได้ไหมคะ worst case ที่เราตั้งไว้แล้วเราจะดูแลโครงการที่กำลังจะออกมายังไงบ้างคะ
ค่ะ worst case ที่เราตั้งไว้ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าเราตั้งไว้เลยว่า สมมุติว่า เคอร์ฟิวในวันรุ่งขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นเราตั้งแบบนี้
อืม
โอ
เลย
อื้ม
นะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็ในเชิงรายรับก็ตั้งเลยว่าถ้าไม่มีรายรับเข้ามาเราจะทำอย่างไร
อืม
เราจะเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ตั้งเป็นเป็นสกรีนไปให้กับทุกหน่วยงานเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดกระบวนการความคิดจากตรงนั้นเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ควรจะต้อง ขายให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดตรงนั้นเราต้องทำยังไงเพื่อเก็บเงินบางส่วนเนี่ยเข้ากระเป๋าเพราะว่าตอนในช่วงเวลาตอนตอนปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะต่อมีนาคมเนี่ยเรามีลูกหนี้อยู่ในมือก็ก็หลักหลายร้อยล้านเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยลูกหนี้ยังต้องการบ้านอยู่แล้วก็ยังต้องการมันมันเป็นเหมือนสปีดที่ทำให้พวกเขาต้องการที่จะย้ายออกจากกรุงเทพให้เร็วที่สุด
อืม
เราก็ให้ความดูแลลูกค้าที่เป็นลูกหนี้ทันทีแล้วก็ในส่วนของงานขายเนี่ย ก็พนักงานทุกคนก็หวาดกลัวนะคะว่า
อืม
ถ้าถ้ากิจการปิดเลยจะเป็นยังไงก็ยิ่งยิ่งช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงถึงจะขายได้ในช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นก็นำมาสู่โครงสร้างความคิดว่าถ้าคนไม่ออกจากบ้านเราจะขายบ้านได้ยังไงเพราะว่าเรามองในช่วงสั้นๆตรงนั้นนะคะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี่ยอาจจะทำให้
เออ
สินค้าที่เราเป็นบ้านชานเมืองแล้วก็มี space ที่มากเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ ในชีวิตอนาคตไปข้างหน้าเราเราเห็นมาจาก
อ๋อ
worst case scenario แล้วทำให้เราต่อสู้ก็ยิง ad ในเรื่องของเอ่อ option การอยู่อาศัยในรูปแบบที่มี space มากขึ้นนะคะปลอดภัยหรือว่ามีเรื่องของการจัดการพื้นที่ของตัวเองได้มากขึ้นเนี่ยตรงนี้เข้าไปในช่วงกุมภาพันธ์
ค่ะ โอ
อื้ ม
โอ้ตั้งแต่เนิ่น
อันนี้ก็เกิดจากกระบวนการคิดในเรื่อง worst case scenario ค่ะ
ๆค่ะ
อ๋อคือเราเราเอาความความความข้อได้เปรียบของเราที่เป็นบ้านชานเมืองที่มีพื้นที่กว้างกับพฤติกรรมที่มันเป็น
แล้วภาพอืม อืม
new normal ที่เขาว่ากันคนอาจจะมีระยะห่างกันมากขึ้นเอาตรงนี้เข้าไปรวมกัน
ค่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นกลยุทธ์ใหม่ของเราไปเลย
โอ้โอ้
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ในช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นเนี่ยเกิดจากความกลัวว่าเกิดแบบเฮ้ยสมมติอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเขาปิด
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเราเลยต้องตัดสินใจยิง ad ตัวนี้ออกไปก็กลายเป็นว่า ad ตัวเนี้ยเราก็เราก็เราก็ใน worst case ก็คือเราต้องต้องมุ่งสุดๆนะคะว่าจะไม่มีรายรับเข้ามาเลยเราก็ต้องสู้มากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยยิง ad ตัวนี้เข้าไปโดยใช้สื่อในวงที่กว้างขึ้น
อืม
ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วหลังจากนั้นก็ดูแลลูกค้านะคะโดยบริษัทก็มีเป้าหมายว่าคือทุกคนบริษัทเราก็จริงๆเรา
ค่ะ
efficiency นะคะคนเราน้อย
ค่ะ
เราก็มองว่าเราจะจัดธุรกิจของเราเนี่ยยังไงเพื่อให้ ผลเป้าหมายระยะสั้นก็คือว่าจะต้องเปิดให้ถึงวันที่สามสิบเมษายนให้ได้ต้องเปิดทำการทุกวัน
อ่าฮะ
อืม
ต้องดูแลลูกค้าทั้งภายในที่อยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าข้างนอก
ค่ะ
ที่จะเข้ามารวมถึงลูกค้าที่กำลังจะโอนรับโอนบ้านในช่วงเวลาตรงนั้นด้วยก็จัดเป็นรูปแบบทีม
ค่ะ
A ทีม B
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
แบ่งกันยังไงบ้างอย่างลูกค้าที่เขาไม่สะดวกมาดูบ้าน walk in ไม่ได้ที่มาที่ sales office ค่ะเราจัดการยังไงนะคะ
ค่ะก็ในช่วงของตอนช่วงแรกนี่นะคะก็ต้องยอมรับว่ายังยังงงกันอยู่นะคะก็ก็จะแบบเอ้ยเราจะจัดเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรกันสักพักหนึ่งความรู้เราอ่ะก็แน่นขึ้นนะคะเราก็เลยจัดเป็น
ค่ะ
sequence ของการเข้าเนี่ยก็จะเป็นผ่านการนัดหมาย
อ๋
ค่ะ
นะเราจะเน้นคุยในเรื่องในในในสื่อต่างๆที่พอจะคุยได้ก่อนนะคะยกเช่นยกอย่างเช่นการ
อ อืม
inbox ทาง Facebook ทาง ไลน์ แล้วก็ทางส่วนตัวของลูกค้าการโทรศัพท์ให้ข้อมูลกันพวกนี้ค่ะไปจนถึงการที่ไลฟ์ให้ลูกค้าดูบ้านจริง
อืม
แล้วก็มีการนัดหมายเข้ามาเป็นเป็นเป็นทีละครอบครัวแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คือใน station ของเราเนื่องจาก
เห็น
space เราเยอะ
อืมอืม
เรามีพื้นที่ที่จะรับได้ทีละห้าครอบครัวในเวลาเดียวกันโดยเขาโดยลูกค้าไม่ต้องเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เราก็จัดให้ทุกสถานที่สามารถที่จะรับลูกค้าได้
อืม
และเซลล์ก็เป็นทีม A ทีม B
ครับครับ
เพื่อให้การบริการได้ค่ะ
เห็นเห็นมีไปแจกของเป็นเหมือนเป็นถุงยังชีพให้กับลูกบ้านด้วยเหรอครับคุณประวีรัตน์
อ๋อใช่ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากข้อมูลของทางการอยู่ตอนนั้นนะคะคือต้องต้องเรียนว่าเป็นช่วงเวลาประมาณสักปลายมีนาคมต้นเมษายนเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่สูงอายุก็คือลูกเขาซื้อบ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆเนี่ยอยู่บ้าน
อืม
นะคะแล้วเราก็เริ่มเห็นความลำบากก็คือบางคนบางครอบครัวเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องไปทำงานอยู่ในสถานที่ที่เป็น safe house แล้วก็ลูกบ้านที่อยู่ที่เนี่ยก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมาก
อืม ค่ะ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจจัดการเรื่องของชีวิตประจำวันของลูกบ้านที่อยู่เพราะว่าตอนนี้ใน
โอเค
area ของเราประมาณสัก หนึ่งพัน ครอบครัว
โอ้
ครับ
ก็ดูแลด้วยการให้ถุงยังชีพก็เป็นถุงยังชีพที่มีความสนุกอยู่ในนั้นบ้างนะคะแบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะจะจะแบบ
ครับ
ของกินของแห้งอย่างเดียวนะค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ครับโอ
ค่ะค่ะ
ก็มีของ
เค
ให้ความสนุกบ้างมี snack สำหรับเด็กบ้าง
ครับ
ของกรอบเคี้ยวเคี้ยวบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ โอเคครับเห็นภาพเห็นภาพการปรับตัววันนี้ขอบคุณคุณปวีรัตน์มากนะครับ
ค่ะโอ้น่ารักมาก ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณเช่น
สวัสดี
ครับ
เดียวกันค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คุณปวี
ค่ะ
ค่ะ
รัตน์จากทางบมจ.วิลล่าคุณาลัยนะครับ
สวัสดีค่ะ
บริษัทไม่หยุดจริงๆนะคะแม้ช่วงโควิดนี้และคุณผู้ชมนะคะก็ไม่หยุดเทรดหุ้นได้เหมือนกันแม้ใครที่จะยังไม่เคยเทรดเลยแต่โควิดก็ทำให้เราเปิดบัญชีหุ้นได้แบบออนไลน์เลยค่ะแม้จะถูกกักตัวเนี่ยพี่วัวมาบอกนะคะสมัครง่ายผ่านมือถือสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเดินทาง
ครับ
e-Open Account เป็นการเปิดบัญชีหุ้นออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันค่ะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อินเวสต์นาว นะคะและใครที่ยังไม่ได้เป็น friend ใน ไลน์ กับตลาดหลักทรัพย์กดเพิ่มเพื่อนก่อนเลยพี่กระทิง เซ็ตบูเรนเจอร์น่ารักยืนหนึ่งจนถึงวันนี้ยี่สิบแปดกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะโหลดสติกเกอร์ได้นะคะ
อ่า ครับ พรุ่งนี้รายการงดนะครับ วันวิสาขบูชา ตลาดหุ้นเอเชียวันนี้หลายตลาดปิดทำการเนื่องในวันเด็ก
ค่ะ
แล้วก็วันนี้
เกาหลีญี่ปุ่นปิด
ใช่ใช่ใครที่คนที่ไปร้องเรียนเรื่องเงิน ห้าพัน บาทเห็นเช้าวันนี้ย้ายจากกระทรวงการคลังไปที่กรมประชาสัมพันธ์ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับไม่ไม่ห่างกันมาก
อืม ค่ะแถวอารีเนาะ
เห็นข้อมูลว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยคนมากันเยอะมากแถวทะลักไปจนถึงบริเวณหน้ากระทรวงการคลังแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตามกันต่อในข่าวต้นชั่วโมงนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราพบกันวันพฤหัสบดีเลยนะคะ
ครับ
เก้าโมงครึ่งค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ